สวัสดีครับ FC ทุกท่านเราก็ กลับมาจากในเมืองใน FC นะครับ มาจากกุสุมานเนาะ นะครับก็ซื้อโค้ก นะครับแล้วก็ เป๊ปซี่นะ FC แล้วก็มี สิ่งที่ นะพี่บ่าวบอกว่าโอ้บ้านหลังนี้เขาชอบกินกาแฟมากเลย ครับแล้วก็มีกาแฟ หนึ่งห่อนะ FC แล้วก็มีถุงย่อยๆอยู่ข้างใน
ซื้อโค้กซื้อกาแฟมาโอ้โหสุดยอด
นะ ก็ ซื้อมาจะเอาไปให้ บ้านหลังโน้นนะพี่ชายของพี่บ่าว นะครับเมื่อเช้าโทรศัพท์หล่นเนาะเขาเก็บเอาไว้ใน
พี่ชายพี่บ่าว
FC นะครับถ้าไม่ได้เขาก็หายนะเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นก็ตอนที่ซื้อก็ 15,000 16,000 ใน FC
คนที่เก็บโทรศัพท์ที่ไหนได้เมื่อเช้านะครับก็คือพี่ชายพี่บ่าวนะครับ
ใช่ นะเราก็เลยว่าจะเอาน้ำใจเนี่ยเล็กๆน้อยๆไปฝากเพื่อนนะครับเนาะกาแฟนิดหน่อย
ถ้าไม่ได้
อ่ะ
พี่ชายพี่บ่าวนี่คือหายเลยนะ
ใช่ ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เราเนี่ยหาย
ใช่
ไปโกกอะไรไปด้วยไหม
ไปไหน
เรียนเชิญขึ้นรถ
ใส่รองเท้า
นะ เดี๋ยวให้โกโกวานะฮะ FC
พักหน่อยผมใหม่นะพักหน่อย
ทักหน่อยอย่า
สวัสดีครับผมเห็นผมใหม่ขึ้น ตัดแล้วเหมือนซาลาเปาขึ้นนะครับ
ดูดีมากเลย
ตั้งนานแล้ว
ผมเห็นภาพปกตอนแก นั่งตัดผมน่ะอุ้ยผมตกใจ
เป็นอะไร
ส่องแล้ว
ฮะ
แอบส่องแล้ว
ไม่แกลงมันก็ขึ้นเลย
เหรอ เดี๋ยวต้องดูก่อนไอ้หลงมันจะไปโยดหมานะโยด หมาไม่ต้องไปด้วยหมานะโยดเลย
ด่าหมานะครับก่อนที่จะไป เพราะว่า จะชอบวิ่งตาม
ไปแล้วมันชอบ มันไปแล้วมันไปหาเรื่องหมาบ้านอื่นไง
ใช่แล้ว
โอ้นกเยอะ
บ้านอื่นก็มีหมาเนาะ
ได้เดี๋ยวไปกัดกันอีก
ก็หาเรื่องทะเลาะกันทีนี้
โอ้ดูดินกเยอะเลยตรงนี้นะ โอ้นกมันชอบสายไฟเส้นนี้นะนี่ นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่าใน FC เพื่อนบ้านเรานี่เองนะฮะ สินน้ำใจเล็กน้อยนะ
ก็อยู่ตรงแถววงเวียนหน้าบ้านพี่นายนี่
อยู่หรือเปล่าเขานะอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้
มีคนอยู่บ้านหรือเปล่านี่
อยู่แล้ว เห็นรั้วเปิดเห็นมอเตอร์ไซค์ของพี่นาย
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
ผมเห็นน่าจะพี่ชายพี่บ่าวฝากขี่รถไถมาเมื่อกี้
ไอ้หลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ โอ้มาทำไมด้วยเนี่ย ไปเลยหลง
ไปแล้ว
โอ้เอา
ยางออกเลย
เราก็มีกาแฟมาฝากนี่อ้าวพี่บ่าว มาก็กินกาแฟ เอาอย่าวิ่งไปแล้ว
วิ่งเลยทางนู้นเดี๋ยว
สงสัยต้องได้กลับไป เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอพี่บ่าวก่อน วิ่งกลับไปเอาโทรศัพท์แล้ว พัดลมดูเหมือนไม่อยากจะหมุนเลยเนาะ
โอ้อันก็20
โอ้
ปีเลย
เดินอย่างเร็วนะพี่บ่าว
ปา พัดลม 20 ปี ทำไมมันร้อนขนาดนี้นะ
มันบ่มีลมเลยมันฮ้อน
ปา
ตั้งแต่พ.ศ. 23นี่
พัดลมใน FC ดู มันไม่ค่อยอยากหมุนเลย
ฮะ
ยินบ่
ตั้งแต่พ.ศ. 23
อืม
โอ้
กี่ปี20 ปี
โหพัดลมตัวนี้ตั้งแต่ปี23
หนักอยู่น่าจะเปลี่ยนอยู่
ผมยังเกิด36เลย
กูห้องป่า อะไร
หลานไม่อยากออกกล้อง
ไม่เอาเลยฝาก
โอ้พอดีว่าเข้าไปกุสุมานเมื่อกี้ก็เลย
เดี๋ยว
ว่าจะ เอากาแฟมาให้กินสักหน่อย
โอ้นั่นเลยเหรอ
ใช่
เออโอ้เจียวเลยโอ้
เอา นี่นะให้ฝากมา พี่ชาย
สมควรสมควรเลยราคาเป็นหมื่นเนาะ
ฮะ
ราคาเป็นหมื่นธรรมดานะ
<laughs> ขอบคุณมาก เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าราคาเป็นหมื่นใช่ไหมล่ะ เนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอก่อน
น่า
ปีมาให้ก็เอาแต่ก็
เอา
มา
หัวหน้าที่ลำบากนะ
มากิน
ไม่เป็นไรน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
กินเอากินก่อนกินก่อน
ตั้งแต่เป็ดรอบก่อนแล้วว่าจะ
ใจ
น้ำใจเพราะว่าเอาเป็ดพ้นกินหลายตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวยังเหลืออยู่นะ
เหรอ โอ้สงสัยเราต้องเอากาแฟมาแลกเป็ดอีกแล้วล่ะเรา
นี่พอ
เจ๊เจ๊ดองความโตกว่าไปเจ๊ยี่บาโตอันนี้
พี่
โอ้โห
ไปโตอยู่นะเนี่ย
บ่าวเอา
สดเลย
เจิม
อันนี้อะไรนี่
นะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มาแต่ไหน
ไปอดอยากมาแต่ไหนนี่
แต่ผมไม่ทำไม่ได้นะ
อายา โอ้ยผมจัดมาแล้วเด้
เดี๋ยว
โอ้เบิ่งท้องผม
ยังแน่นอยู่
โอเค
คนละขวดมาแล้ว
เดี๋ยว
ผมจัดมาคนละขวดแล้ว
เอาไปดื้อเลยดื้อ
มีหายวันนี้
มาตัว เราความโตตัวพูดกี่ตัวไกลมาโตแกดื้อไง
อะไร เป็ดบ่
ล่าสุด เพื่อนบอกว่าเอาเป็ดไปอีกนะว่ะ
ล่าสุดบอกว่าเป็ดปีก
เอาไว้ตัวเดียวฮะตัวใหญ่ๆนะเปล่าฮะ
โอ
ตัวน้อ้ยสองตัวไปเลย
ตัวน้อยเอาไปตัวใหญ่แต่ป้าไว้
เอา
เป็นไงพี่บ่าว
โอเคอยู่
ไว้เห็ดคูมันซุ่มเลี้ยงไว้
เว้นก่อนได้ไหม
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ย่อยเลยกินเนื้อ
พักก่อน
กินผักกินอะไรกันเถอะ
นี่ว่าจะต้มยำตีนไก่นะ
เหรอ รอกัปตันมาก่อนนะ
ไปได้ครับตามไปเลย
อ๋อกัปตันกลับบ้าน
กัปตัน
เดี๋ยว
กลับไปติด อะไรนะ
โซลาร์เซลล์
ติดโซลาร์เซลล์
โอ้
มันซื้อโซลาร์เซลล์มันติดอยู่บ้าน
เดี๋ยว
โอ้ร้อนจังเลย
คือหายมันเหยียบกับเหยียบไม่ใช่รถเจ้าเนี่ย
นี่แหละ FC โทรศัพท์
มันก็โยนเร็วเลย โอเคไป
ไฟก็เปิ้ลเลยหมดทำมึง
อืม
อะไรพอมดกับฟ้าพอมดเหรอ
พอมัดน้ำหลัง
บ้า
เหรอ
แสดงว่าเมื่อเช้าเนี่ยหลายคนผ่านอยู่แต่ไม่มีใครเห็น
นะไฟ
เออ
มันถุงไงมันคล้ายถุงไง
สองหรือสามคน ถุงเหมือนถุงขนม
อันคือนะย่างอย่างนี้นะ
เออ คล้าย
เออมันก็ยิงเขามาเหยียบเลย
เดี๋ยวผมก็ไปโซพนมผมก็ไป
ความคิดข่อยนะ
เออ
ข่อยคิดว่ารถตัวเองอะเหยียบแล้ว
เออ
น่าจะแตกอะถ้าได้ก็คือได้แบบแตกอะ
คือมันน่าจะพ้นตรงนี้ใช่ไหมล่ะที่
ใช่ความคิดคือถอยตรงนี้แหละน่าจะเหยียบตรงบริเวณบ้านตัวเองนี่แหละ
ไปถึงนู่นเนาะ
เออเพราะว่าวางเอาไว้ตรงประตู
ตอนจะว่าเอาไปเลี้ยวหรอก
เออมันอยู่ขอบประตู
เลี้ยว
บนหลังคา
ตะเกียบเราเลย
เออ
เพราะมันเลี้ยวแรงฮะเลี้ยวแรงไง
ตรงนั้นมันเลี้ยวแรงเนาะ เออก็ถือว่าโชคดีนะยังมีโชคอยู่
ไม่ได้แตกใช่ไหมไม่แตกใช่ไหม
โอ้เสียดาย ถ้ามันแตกหรือว่าอะไรนี่เสียดายอยู่เครื่องซื้อมาตั้ง 16,000
16,000 เหรอ
ซื้อมา 16,000 แล้วแตกเลยโอ้เสียดายมากเลย
ใช่
ก็ยังไปหายวน
เอ้ยอย่าคำนี้มาอีกแล้ว
มาตัวเดียว
เอาแปลพี่เบา
โทรศัพท์
แปล
แปลหน่อยพี่บ่าว
บักมาตัวใดวะ
เออ
เห็นคือตกอ่ะ
เออ
เออ
เอาเหงื่อตกแบบนี้พี่บ่าวไปไหม
ไปไหน
โดดน้ำ
เดี๋ยวหุงข้าวน่ะ
ฮะ
หุงข้าวอยู่
โดดใส่ละ
ตรงนั้นแหละเห็นคนเยอะเลยเมื่อกี้นี่
ก็เปิดน้ำป่ะ
ตรงนั้นก็เปิดตรงโน้นก็คนเต็มเลย
ไปโดดเถอะที่ไหนก็ได้อยากโดดอยู่
ไม่เดี๋ยว
ไปไหมล่ะเนี่ยไปเลยนะนี่ซาเล้งเลยนี่
ทำกับข้าวหุงข้าวอยู่ไปก่อนเลย
ไปด้วยกันเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวทำกับข้าวอยู่
เหรอ
เออ
ได้อะไรกินเย็นนี้
ตีนไก่
ตีนไก่ ซื้อบ่ตีนไก่เป็นกิโลนะบ่
อย่าบอกนะตีนเดียวนะ
ไม่หลายตีนอยู่
บ่
ตีนหลายตัวอยู่ไป
แต่ว่างๆเนาะค่อยจัดเป็ดเนาะเรา
เออ
โอเคอ่ะขอบคุณมาก ไปเราโอเคไร
พี่ชายพี่บ่าว
เออ
จับให้ในไว้ให้เนาะ
คือรถเด็ก
ไปแล้วอุ้ย
ๆโอ้ยเปิดตู้เนาะกันเนี่ยเนาะนี่ใน FC เพิ่นก็บอกว่าถ้าว่างๆก็เอาเป็ดไปกินอีกนะ
อันนี้พี่คนโตป่ะ
ใช่ใช่
โอ้อันนี้เป็นพี่คนโต
พี่คนโตหน้าเหมือนพี่บ่าวนะเหมือนนะเสียงก็เหมือนนะแต่ว่าไม่ได้พูดติดอ่าง
ไม่พูดดังแล้วก็ไม่พูดแบบเหมือนลิ้นพันแบบพี่บ่าว
เออพี่บ่าวลิ้นแกจะพันหน่อยนึง อย่าไปบูลลี่เขาสิ
ไม่
เจ้านี่
หมายถึงแบบการพูด
เหรอ
การเสียงก็คล้ายๆกัน
โอเคนะ FC ก็
ครับ
ขอบคุณนะพี่ชายพี่บ่าวมากเลยนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ